Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม วันนี้นะคะจะมาทำนายดวงสถานการณ์ความรักของชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมทุกๆท่าน ประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงนะคะ อยากให้ทุกๆท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆชาวราศีกุมนะคะ ลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคมนี้นะคะ ใครที่เกิดในช่วงเวลานี้ก็ขอสุขสันต์วันเกิด ขอให้ชาวราศีกุม ลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนั้นมีแต่ความสุขนะคะ เจอกับความรักที่สมบูรณ์ สถานการณ์ใดนะคะ หากเป็นเรื่องราวร้ายๆ ก็ขอให้ท่านทุกท่านนะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เจอกับเรื่องราวที่มันราบรื่นในชีวิตเนาะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานหลัก พลังงานรวมนิดนึงนะ ของชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม ประจำช่วงเดือนนะคะ กุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย สี่เหรียญมา แปดเหรียญนะคะ ช่วงนี้น่าจะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ความมั่นคง โฟกัสในเรื่องของการเงินนะคะ จัดการปัญหาชีวิตตัวเองหลายๆอย่าง ยังอยู่ในช่วงเวลาที่เราเองไม่ค่อยมีกระจิตกระใจที่จะไปโฟกัสกับสิ่งอื่นเลยนะ พิถีพิถันนะ หลายๆท่านยังรอคอยการตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ หรือกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เราจะต้องพยายามประคองสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ย ให้มันมีความต่อเนื่อง ให้มันมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็หลายอย่างยังเป็นไปตามแผนการที่เราวางเอาไว้เนาะนะคะ มีบ้างนะคะ เก้าไม้เท้านี่มันบ่งบอกถึง มีบ้างสำหรับในเรื่องของอุปสรรคเนี่ยค่ะ สถานการณ์อะไรบางอย่างที่บางทีเนี่ยเราก็ยังต้องใช้เวลาในการอดทนในการทำ อดทนในการรอนะคะ ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจในการทำอะไรอย่างเด็ดขาด ตัดสินใจจบหรือว่ายังไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรที่มันจริงจังได้ในช่วงนี้ ยังเป็นช่วงเวลาแห่งการที่เราต้องอดทนอยู่นะคะ หลายๆท่านนะ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม น่าจะอยู่ในช่วงของการกำลังไตร่ตรองกำลังครุ่นคิดกับชีวิตตัวเองเนาะว่าเราจะไปในทิศทางไหนว่าเราจะรับมือยังไงเนี่ยค่ะพยายามประคับประคองสถานการณ์หลายๆอย่างนะ แต่ก็มีความเหนื่อยมีความเบื่อมีความท้อนะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะต้องเจอกับปัญหาเดิมๆนะคะ ปัญหาเดิมๆ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำไปซ้ำมา แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เนาะ นอกจากการยอมรับนะคะ หรือว่านอกจากการรับมือนอกจากการปรับตัวกับสถานการณ์นะคะ ก็ถือว่าอาจจะมีช่วงเหนื่อยๆท้อๆบั่นทอนจิตใจบ้างเล็กน้อย แต่เชื่อว่าคุณรับมือไหว คุณจัดการได้ คุณเอาอยู่ เรามาดูคนโสดกันนะคะ คนโสดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เดือนแห่งความรักนี้ ชาวราศีกุมคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย The Empress มานะคะ หลายๆท่านนะ ชาวโสดกำลังจะมีโอกาสที่มีคนถูกใจเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ มีคนถูกใจเข้ามาพูดเข้ามาคุย มีคนถูกใจเข้ามาในชีวิตนะคะ มีคนเข้ามาจีบ เป็นช่วงเวลาที่เรามีเสน่ห์ มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม ใครๆก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับ มีแรงดึงดูดที่อยากจะเข้าหาคุณนะคะ รู้สึกว่าอยากรู้จักกับคุณช่วงนี้นะ หลายๆท่านนะ ใครที่มีปัญหาค้างคามานานหรือเพิ่งจบกับรักครั้งเก่ามานานเนี่ย ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังจะได้ move on นะ ก้าวต่อไปนะคะ ได้เริ่มต้นกับสถานการณ์รักครั้งใหม่ จะมีโอกาสที่เรานั้นจะได้เปิดใจให้กับใครบางคนที่เป็นคนใหม่ ที่เข้ามาเติมเต็มให้กับหัวใจคุณนะคะ ให้หัวใจคุณเนี่ยได้ฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับปัญหาเก่าๆนะ ยิ่งใครเคยผ่านการมีรักครั้งเก่ามา หลายๆท่านนะคะ มีพลังงานของชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ หรือว่าชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ชาวราศีธนู รวมไปถึงสถานการณ์ที่บางทีนะ การเลิกลาของคุณเนี่ย มันอาจจะมีคนที่เป็นคนรักนะคะ เป็น เขาเรียกว่า ครอบครัวผ่านการมีครอบครัวกันมาก่อนแบบนี้นะ ก็น่าจะเป็นจุดที่เราอาจจะต้องหยุดความสัมพันธ์ แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้นะคะ คนโสดนี่ห้าถ้วยอยู่เลยนะ ห้าถ้วยมันก็บ่งบอกอยู่แล้วอะค่ะว่าคุณเองเนี่ยยังไม่ได้อยากที่จะตกลงปรงใจกับใคร ยังคิดว่ายังไม่สามารถที่จะ move on ออกไปจากความสัมพันธ์ได้ ยังรู้สึกเหนื่อย ยังรู้สึกท้อกับปัญหา แล้วก็ยังไม่พร้อมกับการตัดสินใจที่จะเลือกใคร ใจบางครั้งเนี่ยค่ะ หลายๆท่านเพิ่งจบกับรักครั้งเก่ามาเนาะ อย่างที่บอกไปเนี่ย บางทีมันก็ยังมีความห่วงหา มีความอาลัยอาวรณ์นะคะ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้ออกจากความสัมพันธ์ที่ผ่านมา บางทีเนี่ยเราเองก็ยังไม่กล้าที่จะคาดหวังกับความรัก ยังรู้สึก เขาเรียกว่าปลงกับความรักอยู่ในช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้น่าจะโสดแบบโฟกัสแต่เงินนะคะ ทำแต่งาน ดูแลแต่ครอบครัว ดูแลแต่ตัวเอง หาเวลาให้ตัวเองมากขึ้น อะไรที่เราไม่เคยทำในช่วงเวลาที่เรามีคนรักเนี่ย เราก็พยายามอยากจะกอบโกย หรือว่าเก็บเกี่ยวความโสดนะคะ ให้ได้รู้สึกว่าเออเราได้มีอิสระกับการทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้นเนี่ยคะ ช่วงนี้บอกตรงๆนะว่าคนโสดเนี่ยราชินีดาบด้วยนะคะ มันเป็นไพ่พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะ หรือว่าคนที่อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จกับชีวิตรักมา มีคนเข้ามาจีบนะคะ บอกเลยว่ามันก็มีเสน่ห์แต่ไม่สามารถที่จะลงเอยกับใครได้จริงๆ คนที่เข้ามาจีบบางทีเนี่ย คุณเองก็ใช้เหตุผลในการเลือกคู่เยอะขึ้นนะคะ แต่ก่อนเราอาจจะใช้อารมณ์มาก่อนเป็นที่ตั้ง เรารู้สึกว่าถูกใจ เรารู้สึกว่าถูกชะตา มันคลิกกันเนี่ย คุยกันแล้วเรารู้สึกสบายใจ เราก็พร้อมที่จะตัดสินใจแต่มาณวันนี้มันไม่ใช่แล้วนะชาวราศีกุมคุณมองถึงเหตุถึงผลความเข้ากันได้นะคะปัจจัยใดเงื่อนไขใดที่เรามีเนี่ยคนรักที่เข้ามาเนี่ยจะต้องรับในสิ่งที่คุณเป็นได้รวมไปถึงนะคะตัวคุณเองช่วงนี้ก็ดูค่อนข้างอยากจะเปิด เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้กับคนเยอะๆไปก่อนยังไม่อยากจะตกหลุมรักใครง่ายๆยังไม่อยากจะตัดสินใจใครแบบง่ายๆยังอยากให้โอกาสตัวเองในการเผื่อรักเผื่อเลือกอยู่นะคะอยากจะบอกคนโสดว่า เดือนแห่งความรักนี้น่าจะยังโสดอยู่นะยังไม่ได้มีใครที่จะเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณได้แบบเต็มๆเนาะถึงคนที่เข้ามาจีบหลายๆท่านมีพลังงานของคนที่เด็กกว่าอายุน้อยกว่าเข้ามาในชีวิตเนี่ยหรือว่าคนที่ประสบการณ์ที่น้อยกว่าคุณความมั่นคงที่น้อยกว่าคุณก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะที่เขาเหล่านั้นกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแต่เนาะห้าไม้เท้าเนี่ยคุณน่าจะมีการปฏิเสธไปนะคะหรือใครที่โสดอยู่นะถ้าคุณได้แอบรักแอบชอบใครในช่วงนี้เนี่ยบางทีใจเราเองก็จะค่อนข้างถอยและเราไม่อยากที่จะไปต่อเรารู้สึกว่าใจไม่สู้กับการที่จะแอบรักแอบชอบต่อไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วปลายทางหากมันไม่ใช่คุณก็เริ่มรู้สึกเหมือนไม่อยากจะเสียเวลากับใครที่มันไม่ใช่เนี่ยคะห้าไม้เท้าบางทีเนาะถ้าหากรักหากชอบใครเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยเราได้บอกความรู้สึกในใจเขาไปตรงๆมันยังจะดีกว่าเพราะว่าระวังนะคะว่าคนที่คุณไปแอบรักแอบชอบเนี่ยเขาอาจจะมีคนอื่นด้วยมีคู่แข่งนะคะมีคนที่ก็รู้สึกหลงรักหลงไหลในตัวของเขาเหมือนกันยังไงก็ต้องพิจารณานะคะรีบๆประเมินสถานการณ์เนาะจะบอกรักบอกชอบใครในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะคะวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ก็สามารถที่จะบอกได้นะคะดีกว่ามันอาจจะพลาดเวลาพลาดโอกาสดีๆไป เรามาดูคนมีคู่กันบ้างนะชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมสถานการณ์ของคนมีคู่นั้นเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย มีอัศวินดาบมานะคะน่าจะมีเรื่องที่ทะเลาะกันด้วยนะเนี่ยปัญหาเดิมๆด้วยหรือเปล่านะคะบางทีเราอยากพูดคุยคนรักอยากพูดคุยแต่บางทีเราไม่ได้มีเวลาให้กันมากพอต่างคนต่างยังโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงของตัวเองนะคะจนบางทีเนี่ยตัวเราเองหรือตัวคนรักคุณเองเนี่ยก็อาจจะมีสถานการณ์เริ่มอยากถอดใจแล้วเหมือนกันนะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะเหมือนชั่งใจเนี่ยความรักมันค่อนข้างมีความจืดชืดไปนิดนึงแต่มันก็ยังเท่าเดิมเนี่ยคะความไม่โรแมนติกความห่างมันก็ยังมีอยู่แต่คุณก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะช่วงนี้ต้องระวังการทะเลาะกันแบบไม่มีใครยอมใครด้วยแล้วกันเนาะด้วยความเป็นอัศวินดาบมาเนี่ยบางทีนะคะยุ่งยากกับความสัมพันธ์บางทีเรารู้สึกว่าเราเองก็เหนื่อยเราเองก็ใจร้อนเราเองก็รอเขาไม่ไหวนะคะการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาต่างๆมันเหมือนมันหงุดหงิดใจง่ายความสุขมันอาจจะหายไปในช่วงนี้ นะ ต้องระวังนะคะ เหมือนตัวเราเองเนี่ย เห็นไหม อัศวินดาบ เหมือนคุณไปตกผลึกความรู้สึกตัวเองเนี่ย แล้วคุณคิดว่า คุณไม่อยากที่จะพยายามอะไรอีกต่อไปแล้ว ถ้าหากคนรักจะไม่สนใจคุณ ถ้าหากคนรักจะไม่เข้าใจกับเงื่อนไขที่คุณต้องการก็ตาม คุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว ช่วงนี้จะใจร้อนนิดนึงนะคะ บางทีเห็นไหม หากมีปัญหากันเนี่ยยังไม่เหมาะกับการคุยนะ ยังไม่เหมาะกับการเคลียร์ เพราะถ้าหากคุณเคลียร์ ถ้าหากคุณคุยไปเนี่ย มันจะเป็นสถานการณ์ที่มันไม่มีเหตุผล เรื่องราวมันก็จะบานปลายเนี่ยค่ะ ก็จะผสมกันไปทั้งเรื่องของความรู้สึก เรื่องของความมั่นคง หน้าที่การงาน หากมีภาระกันเกี่ยวกับการเงินอุปสรรคกันเนี่ย บางทีเรารวบรวมหลายเรื่องมานะคะ ปัญหาประเด็นมันบานปลายเกิดขึ้น ช่วงนี้ยังไงก็ต้องระวังนิดนึงละกันเนาะแต่ความรักยังเห็นว่าความรักของชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเนี่ย คุณยังมีความมั่นคงนะคะ คุณยังมีความมั่นคงดี คุณยังเป็นคู่รักของกันอยู่ ยังถือว่ายังจะไม่ได้มีอะไรมาบั่นทอนความสัมพันธ์คุณนะคะ ขาเตียงยังแข็งแรงอยู่นะ ยังมีความมั่นคง แค่มันอาจจะมีจืดชืดไปบ้าง ไม่ค่อยได้สนใจกันบ้างแหละนะ มีระยะห่างต่างคนต่างสนใจแต่หน้าที่การงานบางทีคุณอยากคุยกับคนรักด้วยเรื่องที่มันเป็นเหตุเป็นผลนะคะ แต่ว่าคนรักก็อาจจะเหมือนยังไม่ได้เข้าใจกับสิ่งที่คุณคิด บางทีนะคะ ใครที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ย คุณเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วกับการที่จะอยู่ไปแบบยังไม่มีปลายทาง ถ้าหากจะไม่ได้มาพูดคุยในเรื่องของการมั่นหมาย ในเรื่องของการแต่งงานเนี่ย ตัวคุณเองก็เริ่มบั่นทอนจิตใจอะค่ะ เริ่มไม่มั่นใจแล้วนะคะ เหมือนชั่งใจนะ ว่าจะเอายังไงต่อไปดี ใครที่มีคนรักที่แต่งงานอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มพูดคุยอะไรที่มันเกี่ยวกับความเป็นครอบครัว การมีทรัพย์สินมรดกร่วมกันนะคะ การทำอะไรที่มันเป็นแบบเป็นแผน เขาเรียกว่าการวางแผนร่วมกันในอนาคตเนี่ยมันก็กำลังจะเกิดขึ้น แต่บอกเลยว่ากุมภาพันธ์นี้นะ ชาริออตก็มาอีกแล้วนะคะ มันบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะต้องมีสถานการณ์ที่มันอาจจะเป็นอารมณ์รุนแรงใส่กันนะคะ ทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้คนรัก บางทีละเลย อยู่ไกลกันหลายๆท่านนะ คุยกับชาวราศีกรกฎนะคะ พลังงานของชาวราศีพฤษภ ชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคะ คนที่ทำงานอยู่ทางไกล คนที่จะต้องทำงานแล้วมันมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ทำงานไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง ทำงานไม่เป็นกะไม่เป็นเวลาเนาะ บางครั้งเนี่ยคนรักก็อยากเจอคุณ คุณก็อยากเจอคนรัก แต่เวลามันคลาดเคลื่อนกันทุกที แล้วก็จะกลายเป็นการมาใส่อารมณ์ใส่กันเนี่ยคะ ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นเนี่ยมีแน่นอนนะ ห้าเหรียญนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอาจจะบั่นทอนจิตใจนิดนึงนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงเดือนแห่งความรักที่ดีด้วยหรือเปล่า การดูแลการเอาใจใส่ของคุณมันละเลยกันไปนิดนึงนะคะ จนบางทีเนี่ยใครคนใดคนหนึ่งเริ่มลังเลใจแล้วว่าเรายังรักกันเท่าเดิมอยู่หรือเปล่า ว่าเราเหมาะไหมควรหรือเปล่ากับการที่จะไปต่อร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาเวลาให้กันและกันมากขึ้นนะ เรามาดูสำหรับความรักที่ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีกุม ลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย ห้าดาบค่ะ คิงเหรียญนะคะ หลายๆท่านมีพลังงานของชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรนะคะ เข้ามาด้วยเนาะ จัดเมนต์นะคะ เป็นเหมือนคู่เวรคู่กรรมเลยนะเนี่ย หลายๆท่านคุยกับรักครั้งเก่าด้วยนะ กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หลายๆท่านคุยกับคนทางไกลเนาะ หลายๆท่านคุยกับคนทางโลกออนไลน์ ซึ่งมันยังมีความเป็นไปได้ยากมากๆอะค่ะ กับการที่จะชัดเจน บางทีเราพยายามทำทุกอย่างและ พยายามที่จะชัดเจน พยายามที่จะบอกกล่าวความรู้สึกที่คุณมีเนี่ยให้กับเขาได้รับรู้ แต่เขาก็ยังคงนิ่งเฉยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีถึงการปฏิเสธกันเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นหากจะบอกความรู้สึกในใจอะไรกับใครในช่วงนี้เนี่ย ควรที่จะต้องเหมือนดูสถานการณ์ดีๆนิดนึงนะคะ ถ้าหากเรามีปัญหามีประเด็นกันเนี่ยมีการปะทะหรือการสื่อสารที่มันติดขัดสถานการณ์ที่เราอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจในทิศทางเดียวกันเนี่ย ต้องรอให้ใจเย็นลงกันทั้งคู่นะคะ เพราะตัวคุณเองเนี่ยดูเหมือนคุณจะมีความนิ่ง มีความคิดช้า มีความคิดรอบคอบ แต่ใจลึกๆคุณถอดใจง่ายแล้วนิดนึง นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย คุณรู้สึกว่าถ้าหากมันไม่ชัดเจนในกุมภาพันธ์นี้เนี่ย คุณอาจจะลิมิตตัวเองเอาไว้ก็ได้เนาะว่าวาเลนไทน์นี้ หากไม่ทำอะไรให้มันชัดเจน หากไม่มีความพัฒนาเนี่ย คุณก็จะถอยแล้วนะ เออ มันเป็นสัญญาณบ่งแล้วอะค่ะ บอกว่าคุณเริ่มกังวล The Moon กังวลกับความสัมพันธ์ เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่า ไอ้ที่ความที่เขาไม่ชัดเจนเนี่ย เพราะว่าเขามีตัวเลือกอื่นด้วยหรือเปล่า เขามีคนอื่นด้วยไหม เราเองก็ทนมานานแล้ว เห็นไหม The Hangman เนี่ย ทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมานานแล้ว ทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่เราก็เริ่มเบื่อ เราอยากจะออกจากเซฟโซนตรงนี้และ เราเหมือนพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขา เปลี่ยนแปลงยอมทน เหมือนรักข้างเดียว เหมือนรักแบบที่ไม่ได้มีปลายทาง เป็นความรักที่มันดูเหมือนคุณไม่มีเป้าหมายเลย คุณพยายามประคองความไม่ชัดเจนตรงเนี้ย จนคุณเริ่มรู้สึกมันทรมาน ใจคุณไม่ได้กว้างพอเหมือนในอดีตที่ผ่านมาแล้ว เนี่ยคะ ใจคุณเริ่ม ใจคุณเริ่มอ่อนแอมากขึ้นนะคะ วันนี้เราเริ่มอ่อนแอแล้ว เราเริ่มรับไม่ได้กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนและ คุณคิดว่าถ้ายังไม่ได้มีสถานการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นนะ เก้าดาบเนี่ย ไม่ว่าปัญหาหรือว่าความค้างคาใจ ความรู้สึกใดที่คุณมีก็ตาม ถึงจะรักแค่ไหน คุณก็พอค่ะ คุกเข่าแล้วอะยอมจำนนแล้ว เราไม่สามารถที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนได้จริงๆ ส่วนคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ยมีเกณฑ์นะ ว่าเขาก็กำลังพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณอยู่เหมือนกันเนาะ ดูเขาก็ค่อนข้างที่จะกลัวค่ะ กลัวการที่คุณกำลังจะตัดสินใจไปจากเขานะคะ ควีนถ้วย ราชินีถ้วยเนี่ย เขาก็กำลังประเมินสถานการณ์ของตัวเองอยู่เช่นเดียวกัน พิจารณาตัวเองนะคะ อาจจะรู้สึกได้นะว่าคนรักของคุณ คนที่คุณคุยด้วยเนี่ย เขายังไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่ เหมือนเขาก็ยังวางแผนกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ว่าจะไปในทิศทางไหน เขาก็ยังทำให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ ไม่อึดอัดใจมากเกินไปนะคะ ก็จะสบายๆเนาะ ไม่ได้เร่งรีบ ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เขากระตือรือร้นเพื่อเรานะคะ แต่มันก็มีเกณฑ์นะ ที่เขาก็จะพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณ ให้คุณรู้สึกได้แหละว่าเขาก็มั่นคงกับคุณนะ เรามั่นใจที่จะไปต่อ เพราะฉะนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน สถานการณ์ตึงๆนิดนึงเนาะ มีเรื่องให้คุณได้อึดอัดใจ มีความเหมือนบั่นทอนจิตใจอยู่พอสมควร แต่บอกเลยนะคะว่าเกณฑ์ที่เราจะได้เดินไปข้างหน้า ความมั่นคง ความสัมพันธ์เนี่ย ปลายทางมันก็ยังมีนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณก็กำลังจะได้รับข่าวดีแล้วนะคะ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมทุกๆท่าน สำหรับวันนี้เนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะคะ หรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ